ตั้งแต่สมัยไปสู้กับวิมเบิลดันนู่นนะ ตั้งแต่ไม้เบื่อไม้เมาลิเวอร์อาร์เซนอลกับวิมเบิลดันไรขายไม้อยู่อาร์เซนอลแล้วมันก็ตัดลิเวอร์ที่ลิเวอร์พูลพลาดแชมป์มาตอนนั้นด้วยนี่แหละ ไอ้เอ็น
จับ
ค่ะ
หั่นได้เลยครับ หั่นสักหน่อยก็ได้ครับพี่เอา โชว์ออกทีวี
มันก็จะแยกเป็นสองส่วนนะคะ เป็นปลายลิ้นกับโคนลิ้น อันนี้จะเป็นปลายลิ้น
โอเคโอเคไหมพี่
ทานลิ้นโดยเฉพาะเลยจะขอเลือกเป็นส่วนปลาย ถ้าโคนมันจะออกแบบ เหนียวหน่อย ตรงนี้จะ โคน
อันนี้คือส่วนปลาย
ใช่ค่ะส่วนปลาย อันนี้จะเป็นส่วนโคน
อืม
ว่ามันจะเป็นเรา
ออกใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วเราก็จะผ่า เอาอีก ด้านนี้เราอีก อย่างเงี้ยเห็นเขาบอกคนส่งบอกว่าจะเป็นอะไรวัวหนึ่ง จะไม่เหนียว
ก็ถือกินได้นุ่มดีเลย
ใช่ค่ะ มันจะยุ่ยไปค่ะ
ยังไงพี่ทีนี้ให้พี่เขา
อ่าหม้อไฟค่ะ
เข้าไปก่อนเนาะโอเค
เลี้ยงหมดหรือยัง
<laughs> เออ
อันนี้เป็นสูตรของทางร้านเลย
ชื่อไม่มีคนทำ เปิดบ้า ลิ้นวัว
อ๋อส่วนลิ้นวัวเนี่ยนะฮะมันจะเป็นส่วนที่อร่อย นะฮะคนเราจะไม่ค่อยทราบเท่าไหร่ว่าส่วนเนี้ยถ้าตุ๋นแล้วจะอร่อยมาก
เออ
ทีนี้ผมได้สูตรมาจากที่พิษณุโลก
ครับ
ครับเป็นพี่สาว ร้านคุณเปิ้ลที่พิษณุโลกอะฮะ
ครับ
ครับผม
ก็คือเราเอามาปรับใช้กับที่ร้านเราใช่ไหมครับ
เป็นสูตรของเขาเลยสูตรดั้งเดิมที่พิษณุโลกเลยฮะ
อืม
ครับผม
แล้วลิ้นวัวนี้เราต้องใช้เวลา มันต่างจากเนื้อทั่วไปเนาะมันต้องใช้เวลาทำนานแค่ไหนและเคล็ดลับมันคืออะไรทำไมมันต้องเป็น
ฮะ อืม
ลิ้นวัวมันจะได้นุ่ม็
ก ใช้เวลาตุ๋นเนี่ยประมาณ2-3 ชั่วโมงนะฮะ
ครับ
ถ้าเป็นส่วนอื่นส่วนที่เป็นเนื้อก็จะนานกว่านี้นิดนึงแต่
อืม
จะถ้าเกินจากนี้ไปมันก็จะไม่อร่อยมันจะ นิ่มไป
ตอนนี้ texture หรือว่าแบบรสสัมผัสมันของลิ้นวัวที่เราจะได้มาทานที่ร้านมันจะเป็นรสสัมผัสยังไงบ้างครับ
อ่า
ที่เราจะได้รับ
จะเป็นลิ้นวัวเนี่ยจะเป็นเหนียวนุ่มนะฮะที่ผมไม่เละจนเกินไป
อืม
แล้วก็จะมีน้ำจิ้มน้ำจิ้มสูตรของพี่เขาทางเหนือเลยทางพิษณุโลกเลยครับ
ครับ อ๋อ ครับ
เพราะไปได้สูตรจากเขามานะฮะ
เมนูแนะนำของที่ร้านเรามีเมนูอะไรบ้างครับที่มาแล้วต้องลอง
เมนูลวกจิ้มลิ้นวัวนี่แหละครับ
อืม
ฮะลิ้นวัวเกาเหลาหม้อไฟ
อืม
นะฮะก๋วยเตี๋ยว
อืม
ข้าวสวยมีนะครับผม อ่า
ทุกทุกเมนูจะต้องมีน้ำจิ้มแล้วก็มีลิ้นวัวเป็นส่วนผสมของทุกเมนูใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับต้องมีลิ้นวัวและน้ำจิ้ม ผสมกันมาผสมมาในถ้วยด้วยแล้วก็มีแยกให้จิ้มต่างหาก
อ๋อ
ครับผม
ร้านตั้งอยู่ที่ไหนและเปิดวันไหนขายเวลาไหนบ้างครับ
เปิดทุกวันครับจะหยุดก็1-2
อืม
ของทุกเดือนนะฮะ
ครับ